ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะ ครับมื้อมื้อนี้พ่อแต้มจะพามาติดตาม ลาวพัฒนาต่ออีกของ พ่อแหล่คนนอนนาเนาะครับ ครับงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มก็บ่ได้เอามาลงให้ เอฟ ซี เนาะครับเนาะพ่อแหล่ นะครับ ก็เลย บ่รู้ว่างวดที่ผ่านมาเข้าหรือบ่เข้าเนาะครับ ครับก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับลาวพัฒนาออก หนึ่งศูนย์ห้า แปดเจ็ดแปด ครับส่วนเลขล่างก็ออกห้าแปดเนาะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็มีหลายอาจารย์หลายท่านหลุดนะครับ อ่าก็มีเขาอยู่ก็มีเนาะครับเนาะก็ส่วนหน่อย ครับพอเตรียมกับขอตรวจขออภัย เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ บ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะครับเนาะก็มีเขามีหลุดนะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของพ่อแหล่คนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับ วันศุกร์ ที่ยี่สิบเอ็ด กค หกหก ลาวพัฒนา พ่อแหล่นอนนาเนาะครับ ครับคือเก่านะครับเนาะบนล่าง ครับ บนล่าง บนล่างวิ่งลูด ครับพอแหลงวดนี้บนล่างวิ่งลูดนะครับเนาะ แปด แปดกับหกนะครับ แปดกับหก เน้นที่หก ครับ เน้นที่หกนะครับเนาะ ส่วนจับคู่กับบอลายหางครับ เอฟ ซี หก หาง นะครับ จับคู่ มาแล้วแปดแปด เอฟ ซี แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ ครับงวดที่ผ่านมาแปดมาหลายเนาะ เอฟ ซี เนาะ วันนี้ก็สิมาอีกบ่แปด ครับวานี้ส่วนหลักหก หกแปด หกเก้า หกศูนย์ ครับหกหางนะครับเนาะก็ถือว่าบ่หลาย นะครับ ชัดเจนบ่เนาะ เอฟ ซี ครับ อันนี้พ่อแหล่เพิ่นก็มีเน้นนะครับเนาะพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่ แปด แปดศูนย์ หกศูนย์นะครับ เน้นสองหางนี่เนาะครับเนาะ ที่ว่า เอฟ ซี เฮาอย่าลืมนะครับเด้อมักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำเนาะครับเนาะ ครับครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับฉะนั้นแล้วมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ ครับเอาบนล่างเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งรูดแปดกับหกเน้นที่หกนะครับเด้อเน้นที่หกแต่ว่าก็เน้นแปดนำคือเก่าแปดศูนย์ ครับแต่ว่าจับคู่ก็มีแปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์เนาะครับเนาะเน้นแปดศูนย์ หกศูนย์ครับก็คือโปรแกรมเมาวันนั้นละมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ครับเอาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ เอฟ ซี แคปหน้าจอครับผม ครับขอให้สุกๆมันๆขอให้เข้าปังๆเด้องวดนี้พ่อแหล่ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วกันมักกันสอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ครับที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับมื้อนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก ลาวพัฒนาออกพ่อแต้มขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคน สุขๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนา เพราะว่าของครูบาอาจารย์ใดครับหลายๆอาจารย์ที่พ่อแต้มลงไป ครับเดี๋ยวมันมีสรุปเนาะครับเนาะ พ่อแต้มก็สรุปโค้งสุดท้ายให้นำอีก นะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม